ฮัลโหลก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม IceJet TV ก็วันนี้อยู่กับเกม FIFA online 4 เหมือนเดิมนะครับผม ก็ผมจะพามาดูทีมแมนยูล่าสุดของผมนะครับผม ก็ผมได้เสริมมา ก็จะมีตัวที่ผมได้เสริมมานะผม หลังจากคลิปล่าสุดที่ได้ทำ full team แบบ งบประหยัดไปนะ ก็ได้เสริมมาทั้งหมด 5 ตัวนะครับผมก็จะมีรถฟานิตลอยนะ EBS บวก5มีเวโรนี่ BTB นะครับผมบวก5มาเรีย ดิมาเรีย PLH บวก7นะครับผมที่จริงผมอยากได้บวก8แหละแต่ซื้อมาลองใช้ดูก่อน แล้วก็มีพ็อกบาร์ FA บวก5ปาร์จี้ซอง N LN บวก5นะครับผม จะมีเสริมมาทั้งหมด5ตัวนะ ก็จะมีหลายตัวนะที่ผมอยากได้ แต่ยังไม่มีตังค์ซื้อนะตอนนี้นะเพราะเงิน M หมดแล้ว ก็ไม่เล่นนานละ เพิ่งจะได้กลับมาจับ ก็ได้แต่งทีมเพิ่มเสริมทัพเข้าไป ก็จะมีประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปดู stat กันเลย เรียงกันมาเลยนะ รถฟนิตลอยเล่นเป็นหน้าเป้า stat ก็ประมาณนี้นะครับผม นิสัยก็จะเน้นโขกนะ วิ่งวิ่งเร็ว เน้นโขกวิ่งเร็ว ยิงชิปดี ยิงปั่นก็พอได้นะครับผม แล้วต่อมาก็เป็นลูนี่นะ ลูนี่นี่เน้นยิงไกลอย่างเดียวเลย เล่นเป็นหน้าต่ำนะครับผม ก็เน้นหนานะ เน้นหนาวิ่งเร็ว แต่เล่นจริงๆก็ไม่ค่อยเร็วหรอกเพราะตัวมันใหญ่นะ มันน้ำหนักมันเยอะนะ ค่อนข้างหนักตัว ก็จะเน้นเรื่องความแข็งมากกว่านะครับผม ก็ยิงไกลดีนะ ดิมาเรียก็ตัวนี้ก็จี๊ดจ๊าดเลยนะ วิ่งแบบจี๊ดป๊าดเลย ก็ขาดอย่างเดียว ถ้าเป็นบวก8จะดีมาก ถ้า stat บวก8นี่ดีดีมากๆอันนี้เป็นบวก7แล้วเล่นเป็นปีกซ้ายก็ stat ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะเน้นเล่นข้างที่ถนัดนะนิสัยหลักๆเลยก็ยิงไกลดีนะครับผม ยิงปั่นยิงชิปดี เลี้ยงบอลดีนะครับผม อีก2ตัวจะเป็นตัวรับของผมนะที่ผมได้เพิ่มมาก็มีพ็อกบาร์ พ็อกบาร์ก็แต่ประมาณนี้นะปี FA น่าจะเป็นปีที่นิสัยเยอะที่สุดละ แล้วก็เล่นรับน่าจะดีนะครับ เล่นรับดีบุกดีนะ แต่เน้นบุกน่าจะดีกว่า ถ้าผมไปลองแล้วมันบุกดีมากหาช่องดี ส่วนปาร์คจีซองนี้มันเป็นตัวทำเกมนะ ส่งบอลตัดบอลดีนะตัวนี้ ยิงไกลก็พอได้บ้างนะครับผมก็ถ้าเกิดใส่ skill ยิงเข้าไปก็จะเล่นดีขึ้น แต่ผมเน้นเป็นเกมรับไง เปิดบอลก็โอเคนะครับผม โอเคก็มีคร่าวๆประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันว่าที่ผมเสริมมาเนี่ยมันเล่นจริงได้ดีแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ
ดิมาเรีย
โอ้ ผ่านไปได้แล้วครับ
นี่เป็นโอกาสที่สุดยอดจริงๆครับ
โอ้โหซ้ำไม่ทัน
ถือว่าหลังตัวสุดท้ายไปนิดเดียวเท่านั้นครับโอ้น่าเสียดายครับก็เลยกลายเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อน
คริสเตียโนโรนัลโดปัง
ตอนนี้เขาพยายามพาบอลเก็บขึ้นไปครับเอาละครับต้องเผชิญหน้าฝั่งตรงข้ามแล้วครับ เป็นลูกทุ่มของพวกเขานะครับแล้วก็ต้องพยายามทำให้เร็วที่สุดแล้วครับ
ชอ
เขาพยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถที่จะเอาบอลไปได้ครับ
ชอ
แม่ประสานงานต่อและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ป้องกันประตูที่สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ
ลุดฟานิสเตรอย พ็อกบา เดวิดเบ็คแฮม
เป็นโอกาสเลยครับ
เรียบร้อยโอ้โห
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
ต้องให้แบ็คแคมจับแล้วแบบนี้
นี่เป็นเกมการแข่งขันที่
แรชฟอร์ด คริสเตียโนโรนัลโด เวนรูนี่
ไป ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่ได้
ปาร์คจีซอง
ไม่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 
และเขาก็ยิงเลยครับ
เรียบร้อยนี่
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
บอลโคตรแรง
เปิดไปจังหวะนี้เป็นโอกาสดีเลยครับ ปีกที่ทำงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ปาร์คจีซอง เบ็คแฮม
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลัง
ลุดฟานิสรอย
มาลูกนี้พลาดไม่น่าเชื่อครับ
อังเกลดิมาเลีย
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ลูกากู เวนรูนี่
ไป นี่หลุดแล้ว
เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับ
โคตรแรง
ลูกากู พ็อกบา เบคแฮม พ็อกบา
ป้องกันไว้ได้เยี่ยมเลยครับลูกนี้ เอาพาบอลขยับ และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ และเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ
ลุดฟานิสเตอรอย
ครับยังไม่แน่ครับยังต้องลุ้นกันต่อนะครับเพราะว่าทดถึง4นาที
แฟนบอลค่อนข้างจะมั่นใจ
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
อุ้ยพ็อกบา
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
มันก็สวยเลยลูกนี้
เอาละครับพวกเขาได้ไปอีกประตูแล้วนะครับ ได้ประตูถึงตรงนี้ถือว่าสวยหรูเลยครับ อย่างใหญ่หลวงครับแล้วก็นำมาซึ่งประตูที่2ของตัวเขาไปเรียบร้อย
ยิงได้ทรงพลังจริงๆครับลูกนี้คมกริบครับ มีความแม่นยำจริงๆครับเรียกเข้า
และเขาก็ยิงเลยครับลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
พาร์คชีซอง
เฮ้ย ตรงนี้รอ อุ้ย โหโดนเบรกเฮียแล้วไม่ได้ด้วยอะไรวะ
ผู้ตัดสินไม่เป่าหยุดเกมนะครับเขาก็อาจจะเห็นว่าเป็นการพยายามที่จะเข้าแย่งบอลกันครับแล้วก็เป็นจังหวะได้เปรียบไปแล้วด้วยครับ
เกินไปเกิน
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
ดิมาเรีย วาราน
ต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
เฮ้ย พ็อกบายิงลูกนี้มันได้ไงวะ
และลูกนี้เป็นประตูครับ
ของจริง อย่างสุด ดูดิ ลูกอย่างเหิน โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างกับไฮไลท์ที่ได้ดูกันไปนะครับผม ก็ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวไหนหรือว่าตำนานเก่าๆแมนยูตัวไหนมันดีนะ แต่ไม่มีตังค์ซื้อไอคอนก็ลองเอาไปคิดดูได้นะ EPS B2B นี่ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผม ก็ลองไปตัดสินใจกันดูว่า จะซื้อมาเล่นดีไหมนะ แต่สำหรับผมก็แนะนำพวกนักเตะตัวใหม่ๆดีกว่านะครับผม แต่ถ้าใครอยากเล่นตัวเก่าก็ แล้วแต่คนนะความชอบส่วนตัวนะผมชอบนักเตะเก่าๆนะผมมันดูเท่ดี โอ้นักเตะเก่าๆ ผมแค่ชอบ โอเคก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะผมก็มีเท่านี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ IceJet TV ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ลากันไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม